ค่ะช่วงนี้มาติดตามช่วงเศรษฐกิจในประเทศกันบ้างนะคะ
ค่ะ
งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 37 ค่ะ ก็เหลืออีกเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้หลายคนลุ้นยอดขายรถกันว่าจะทำได้เท่าไหร่ค่ะ ล่าสุดทางผู้จัดงานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็บอกว่า 3 วันสุดท้ายยอดจองจะคึกคักมาก เพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ นายประจินเอี่ยมลำเนาประธานกรรมการบริหารบริษัทกลางปี International จำกัดในฐานะประธานจัดงานบางกอก International Motor Show เปิดเผยว่ายอดจองรถนะคะในงานตั้งแต่ 23-31 มีนาคม มีเข้ามาแล้ว 14,386 คันค่ะ แล้วก็คาดว่าในช่วง 3 วันสุดท้ายนี้ยอดจองจะไม่น่าต่ำกว่า 15,000 คันนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตัดสินใจซื้อรถนะคะในช่วงสุดท้ายของงานค่ะ ประธานจัดงานมอเตอร์โชว์กล่าวด้วยค่ะว่าหากจบงานแล้วมียอดจองเกิน 30,000 คัน ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ แม้จะต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 40,000 แล้วก็ต่ำกว่ายอดขายปีก่อนที่ทำได้เกือบ 38,000 คัน แต่ก็เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจค่ะที่อยู่ในภาวะชะลอ ซึ่งก็ทำให้ผู้บริโภคชะลอการซื้อรถยนต์กันอยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อประเมินมูลค่ายอดขายรถยนต์ในครั้งนี้จะสูงกว่ามูลค่ายอดขายเมื่อปีก่อน เนื่องจากรถยนต์ราคาตั้งแต่ 800,000 บาทขึ้นไป ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้น ส่วนรถยนต์อีโคคาร์ปีนี้ค่ะได้รับความสนใจน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีรุ่นใหม่เข้ามา แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้ปานกลางยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อรถในช่วงนี้ อันเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจไม่ดี